สวัสดีครับทุกท่านครับ แล้วเช้าวันนี้ครับที่ Mirage Audio นะครับ ก็มี Toyota Majesty นะครับ มาจัดเต็มจริงๆอีกแล้วครับ นี่ครับให้ดูครับคันนี้ นะครับแล้วก็นู่นครับอีกคันหนึ่งเข้ามาแต่เช้าเลยครับ แล้วต้องบอกว่ารถคันนี้นี่ผมจะพูดว่าไงดีจัดเต็มจริงๆ คือทุกอย่างที่เป็นฟังก์ชันที่จะใส่ Majesty ได้เนี่ยเขาใส่หมดเลยครับ เรามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยนะครับติดทั้งชุดลำโพงตรงรุ่น นะครับของ Top Palette ที่ตอนนี้มาแรงมากๆครับสำหรับ Toyota Sub Mercury ครับแล้วก็ยังมีทีวีเพดาน สิบห้า นิ้ว ระบบประตูดูด Interface Android นะครับแล้วก็โช้คฝากระโปรงท้ายครับ แล้วรวมถึงนี่ครับเราทำได้วันเดียวจบแล้วนะครับที่เท้าแขนนะครับแล้วก็เบาะพับได้แล้วก็ที่วางแก้วนะครับเรียบร้อยสวยงามเพราะเราทำมาเยอะจริงๆจนเราทำสำเร็จรูปมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าว่าเมื่อลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราจะทำให้เสร็จภายในวันเดียวครับจริงๆไม่นานนะ สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จ อันหนึ่งที่สำคัญมากๆใครที่ใช้ Majesty อยู่น่าจะต้องจะต้อง concern เรื่องนี้คือการติดแผ่น damp นะครับกันเสียงรบกวนครับแล้วที่นี่เราใช้แผ่น damp พิเศษครับของ Mercury ครับ Made in Russia ความพิเศษคือจะเห็นไหมว่าผิวอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ย เป็นสีแบบทองแดงครับหรือเขาเรียกว่า champagne gold นะครับ copper แผ่น damp ตัวนี้นะครับ ได้ test เนี่ยถึง ห้าร้อย ชั่วโมงเนี่ยภายใต้ under condition of salt fog ก็คือว่ากรดเกลือนะครับ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าแผ่น damp ตัวนี้เนี่ยเมื่อติดในรถแล้วเนี่ยโดนไอโดนอะไรไม่เกิดสารระเหย คุณติดแผ่น damp เนี่ยนะครับในรถรุ่นนี้ทั้งคันเนี่ยมันใช้เยอะแน่นอนแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจะเบากว่าแผ่น damp ปกติเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งเลยครับกันทุกอย่างเนี่ยได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วมาดูคันนี้ต่อนะครับ คันนี้ก็คือมีชุดลำโพง Mercury ครับหน้าหลังครับทีวีเพดาน แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาชอบที่จะเล่นเบสหนักครับก็เลยใช้ตู้ sub active ของ Audison เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ พี เอส ทู นะครับตัวนี้เนี่ยมีกำลังขับในตัวแล้วตู้เบสเนี่ยก็จะไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วเหมือนกันครับใช้แผ่น damp ครับ Mercury หลายๆคนถามว่าถ้าจะติดระดับนี้ ครบแบบนี้เนี่ยใช้เวลาถ้าเกิดมี damp ด้วยนะครับผมบอกว่าใช้เวลาสองวันครับถ้าให้ดีหน่อยก็ไม่ได้ซีเรียส สองถึงสาม วันเนี่ยทำให้ออกมาเรียบร้อยเลย นะครับเรารถทุกคันที่มาติดที่เนี่ยเราจะมีติดแผ่นฟิล์มกันรอย ที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นผู้ริเริ่มในการติดฟิล์มกันรอยแบบนี้ที่ช่วงแรกเอามาจากญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่า เนื้อกาวของมันเนี่ย จะเป็นเนื้อกาวที่มีปริมาณกาวที่เขาคำนวณมาเรียบร้อย ติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่ดูด โอเค แล้วสองคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะมารีวิวให้ดูฟังก์ชันทั้งหลายอีกทีครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกับชุดของ Toyota Majesty ที่ทุกคนมั่นใจได้ว่าที่เรา Mirage เนี่ยพยายามสรรหามาตอบโจทย์ลูกค้าที่ใช้รถทุกคนจริงๆครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ